การมีไขมันส่วนเกินถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ของสาวๆหลายคนเลยนะคะ ช่วงเช็คให้ชัวร์วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปสอบถามความคิดเห็นของแต่ละคนว่าเลเซอร์จะช่วยสลายไขมันได้จริงหรือไม่ ไปชมกันเลยค่ะ
ไม่น่าจะจริงค่ะ เพราะว่า เคยเห็นแต่ ใช้เข็มดูดไขมันเลเซอร์เป็นแสงไม่น่าจะ ไม่น่าจะจริงค่ะ
ถ้าความคิดออกก็คิดว่าไม่น่าจะได้นะไม่เคยได้ยินมาด้วยอ่ะแต่ส่วนใหญ่ที่เห็นที่รู้มาอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นแบบที่เขาใช้เข็มดูด แต่ถ้าเป็นพวกเลเซอร์มันก็น่าจะเจ็บอยู่นะก็ไม่ไม่คิดว่ามันน่าจะมีอ่ะอืมค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะรักษาได้จริงนะคะ เพราะว่าเห็นช่วงนี้เขาก็ฮิตๆกันอยู่ตามหมู่ดาราตอนนี้เมืองนอกเขาก็ทำกันอยู่เนาะฮิตกันอยู่ค่ะ
คิดว่าไม่น่าจะจริงอะค่ะ
น่าจะไม่จริงอะค่ะ เพราะว่าไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
รักษาได้จริงค่ะ ไม่น่าจะจริงค่ะ
โอ้โห คำถามนี้นะคะ เป็นคำถามยอดฮิตเลยค่ะ มีคนถามหมอกันเข้ามามากเลยนะคะ และจากประสบการณ์ส่วนตัวของหมอเองนะคะ ที่ได้มีโอกาสดูแลผู้ที่มีปัญหานะคะ ด้านความงามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผิวพรรณหรือเรื่องของรูปร่างมานานกว่า สิบแปด ปีเนี่ยพบว่านะคะในปัจจุบันนี้เนี่ยปัญหาเรื่องรูปร่าง หรือไขมันส่วนเกินเนี่ยเป็นปัญหายอดฮิตติดอันดับที่ทุกคนกังวลนะคะ ไม่จำกัดเฉพาะผู้หญิงนะคะ ในส่วนของผู้ชายตอนนี้ก็ค่อนข้างกังวลเรื่องรูปร่างกันมากเลยทีเดียวนะคะ เพราะการที่เรามีรูปร่างที่ดีนะคะ ดูสมส่วนสวยงามเนี่ยนะคะ นอกจากที่จะแสดงให้เห็นถึงการที่เราเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้ว ยังมีส่วนนะคะที่จะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจให้เราอีกด้วยนะคะ ซึ่งช่วยเสริมให้เราประสบความสำเร็จทั้งด้านชีวิตการงาน แล้วก็ในเรื่องของชีวิตส่วนตัวด้วยค่ะนะคะ ดังนั้นนะคะ บางคนหลายๆคนนะคะ ก็ทำยังไงก็ไม่ดีขึ้นค่ะ ทั้งออกกำลังกายก็แล้วนะคะ อดอาหารก็แล้ว แต่เจ้าไขมันที่เราอยากจะขจัดออกไปมันก็ไม่ไปสักที หลายๆท่านนะคะ ก็ไปปรึกษากับศัลยแพทย์ ซึ่งก็ได้รับความแนะนำนะคะ ให้ทำการผ่าตัดดูดไขมัน แต่เนื่องด้วยหลายๆปัจจัยค่ะ ทั้งความไม่พร้อม กลัวเจ็บนะคะ กลัวการดมยาสลบ กลัวความเสี่ยง ไม่อยากหยุดงานนะคะ กลัวบาดแผลที่จะต้องดูแลหลังการรักษา กลัวว่าจะเป็นแผลเป็นอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้ก็เลยเกิดปัญหาขึ้นว่าแล้วเราจะมีทางออกอย่างไรค่ะ ซึ่งหมอกำลังจะตอบคำถามเมื่อกี้นะคะ ว่าเลเซอร์สามารถสลายไขมันส่วนเกินได้จริงหรือไม่ คำตอบก็คือเลเซอร์สามารถที่จะสลายไขมันส่วนเกินได้จริงค่ะนะคะ โดยเทคโนโลยีนี้มีชื่อว่า SlimSure Robot ค่ะ เป็นหุ่นยนต์เลเซอร์สลายไขมันนะคะ ที่ได้รับการคิดค้นจากประเทศสหรัฐอเมริกา และเป็นเทคโนโลยีด้านเลเซอร์ เทคโนโลยีเดียวในปัจจุบันนะคะ ที่ได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยาของประเทศสหรัฐอเมริกา ว่าสามารถขจัดไขมันส่วนเกินได้ โดยไม่ต้องผ่าตัด ไม่ต้องเจาะ ไม่ต้องดูด ไม่ต้องผ่า ไม่เจ็บ และสามารถลดปริมาณไขมันได้นะคะ ตั้งแต่การรักษาเพียงครั้งแรก และด้วยความไฮเทคโนโลยีของเจ้าหุ่นยนต์เลเซอร์ชนิดนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะมีไขมันส่วนเกินในบริเวณใด ก็สามารถที่จะสลายได้หมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นแขน เป็นหน้าท้อง ช่วงเอว หรือว่าเป็นต้นขานะคะ และด้วยระบบควบคุมออนไลน์นะคะ ในการควบคุมการปฏิบัติการในการสลายไขมัน จากศูนย์ปฏิบัติการแม่ในประเทศสหรัฐอเมริกา ทำให้หุ่นยนต์เลเซอร์สลายไขมันทั่วโลกนะคะ ทำการสลายไขมันอย่างมีประสิทธิภาพในมาตรฐานเดียวกันหมดค่ะ ไม่ว่าคุณจะสลายไขมันที่นิวยอร์ก ที่ลอนดอน ที่ปารีส ที่โตเกียว หรือแม้แต่ที่กรุงเทพ เราก็มั่นใจได้นะคะว่าไขมันของเราเนี่ยถูกขจัดออกไปอย่างแน่นอน และก็ปลอดภัยด้วยค่ะ และขอย้ำนะคะ เป็นครั้งสุดท้ายจากคำตอบที่ถามมาค่ะ เลเซอร์สามารถสลายไขมันส่วนเกินได้จริงๆค่ะ